ว่าไงพวก ง่ายสวัสดี เราไม่ได้กินข้าวแล้วเลยตาสลมุน นี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวกูเลยเตะต้นหน้าไปหนึ่งที กลับไปต่อ แล้วก็เตะลอยฟ้าไปหนึ่งทีแล้วก็ตามไป นี่คือ RPG นี่คือสัตว์ละจอเอาเหล้าขาวมาใส่ นี่ก็ มันบอกว่านี่คือห้องขี้นะ ห้องขี้จริงหรือเปล่าดูสิกัน เราพิสูจน์ด้วยกันแล้วว่าโลกบิดยักษ์นี่มันมีอะไรนะ รถนี้อาจจะมีของดีๆ เออใช่นะ ไม่ก็เช่นนั้นน่ะน่า คิดมากเลย โอเคไก่ไปทำหมูไก่ไปทำหมู เห็นไก่ไปทำหมูเอาฝั่งหมูจ้ะ ฝั่งหมูนี่ด่านเหี้ยอะไรวะ เออแล้วจะ เฮ้ย นึกออกด้วยด่าน อย่าเพิ่งเริ่มนะ อย่าเพิ่งเริ่มนะ เรียกเสกของไปได้เสกของได้ทุกอย่าง เออตกแล้วก็ตกแล้วเฮียก็ตกแล้วไอ้เฮีย ตก กำลังผีสิงอ่ะ ก็ได้ไปซ่อนตัว ซ่อนตัวเลยดิ จะซ่อนของเราไปเนี่ย น่าจะเอาไปไม่เห็นอ่ะ ตรงนะ บอกตรง แถวนี้ไม่เถื่อน เออ มันก็ปืนอย่างนี้เลยเยอะ ยอดเลย โอ้ทำไม นี่กับระเบิดอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยว แม่งเลย อยู่นี่ปะ เออ ตาย ไอ้พวกที่กินกัน ตายซะมึง นี่คือธุรกิจส่วนตัวล้วนๆ ตายซะเถอะมึง ตายซะเถอะมึงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยยังทำอีก มีทางนี้ใช่ไหม ได้ เดี๋ยวกูจัดให้เลย ได้ งั้นเดี๋ยวกูจัดให้เลยแล้วกัน อันนี้ใช่ไหม ได้ งั้นเดี๋ยวกูจัดให้เลยแล้วกัน เดี๋ยวกูจัดให้เลยแล้วกัน ได้ ได้ งั้นเดี๋ยวกูจัดให้เลยแล้วกันนะ เออ อีกแล้วเหรอวะ มึงต้องขึ้นมาหากูสักหน่อยแล้ว เออ กูหน่อยเว้ย เออ เออ สูงอยู่ทางนี้ ได้ ได้เลย เออ แค่นั้นพอ ตัดจบ จบ จบ ไอ้เวรดิ งั้นเดี๋ยวกูจัดให้เลยแล้วกันนะ ก็น่าจะเลือกจากที่สูงที่ เฮ้ย อะไรวะ ไม่แล้วเหรอวะ เออ กินนะ ขอเราจะไปที่นี่นะ ไปละ